งานอย่างเป็นทางการ โดยท่านประธานในพิธีเปิดงาน ของเราในวัน
หุ่นน้อย เล่านิทาน กิจกรรมหนูน้อยของเด็กในการเรียนรู้ 3. เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร
ผู้บริหารสถานศึกษาที่มาร่วมเป็นเกียรติทุกท่าน พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์พัฒนา ภาษาเพื่อการสื่อสารระดับหมู่บ้าน คณะครูและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ของเยาวชนในพื้นที่หรือระดับหมู่บ้านสู่การพัฒนาการอ่านการเขียนของลูกๆนักเรียนอย่างยั่งยืน ขอชื่นชมและก็ขอเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ให้พวกเราคณะกรรมการศูนย์
3 2 1
อันนี้นะคะกดจุดค้างไว้
เรื่องปากกาพูดได้แล้วก็ไม่ต้องรับกุญแจ
มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความลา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